สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่อง PPporsche No หนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทัวร์โรงงาน ep สอง นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดข้าม
นั่นแหละ
พานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ ครับพร้อมแล้ว ไปกันเลย มานะครับเดินตามผมมา นะครับตรงนี้ครับให้เครื่องทำงานนะครับ
เดินไปดิ
เดี๋ยวผมเดินไปให้ดู เนี่ยครับ มีอุปกรณ์หลายสิ่ง นาฬิกาตัวนี้ก็มีนะครับกล้องวงจรปิด นี่ ครับตรงนี้ก็มี
Cameraman
คาเมล่าแมน
อันนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มนะครับ เอาไว้ทำงานพวกยางอะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้ก็คือพัดลม
นี่นะครับจะเป็นยาง สดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย
จะแกะไปแกะนะครับครับผู้ชมไปแบบนั้น
ผมจะกินเลยนะครับ
ไปแบบนั้นเนี่ย
ก็ล้อเล่นเราล้อเล่น
ครับพัดลมแบบเวอร์ชันใหม่
ใช่พัดลมแบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาจากทางนี้ หมายครับมันก็จะมีเก้าอี้
นี่คือพัดลมเหมือนกันนะครับ
อันนี้พัดลมกลางๆมันก็จะเป็นพวกอะไรก็ไม่รู้
ใช่
นี่ก็จะเป็นปั๊ม
ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ระหว่างเครื่องนะครับ
นี
นี่อันนี้ปั๊มใหญ่นะครับ
่ ใช่ปั๊มใหญ่
นี่เดี๋ยวมันตรงนี้
ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มี
นี่มันเดินตรงนี้นะครับ
ฮะ
มันก็จะเป็นปั๊มนะครับปั๊มใหญ่
เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับเดินเดินไปเดินไปตรงนู้นก่อนเดินไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ครับ
ๆอ่ะเด้อ อ่าไปครับไปครับ ไปครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องตียางนะครับ
นี่ครับ ใช่ครับของคุณตาแดง
ใช่นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกโต๊ะทำงานอะไรไม่ตียางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
ห้องน้ำห้องน้ำนะครับ
เก็บแม่อ่ะมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเก็บแม่พิมพ์แม่พิมพ์นะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกยางที่วางเอาไว้
อันนี้คือแม่พิมพ์ร้อนครับ
มีพัดลม ถังดับเพลิง
นี่ครับ
รถเข็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
มีกระดาน
อันนี้คือแม่พิมพ์ร้อนนะครับห้ามจับ
แม่แม่พิมพ์ร้อนห้ามจับ
อืมตรงนี้ก็มีอีก
ส่วนวางแม่พิมพ์ก็จะเป็นรถเข็น
ใช่
นี่นะครับ นี่จะเป็นพวกพัดลม พัดลมใหญ่นะครับอันนี้รถเข็น
ใช่ครับ
แล้วก็มีพวกกล่องกระดาษ
รถเข็น
มีกล่องที่เอาไว้
รถเข็นคันคัน
บรรจุแล้วก็เก้าอี้
รถเข็นคันนึง
นี่จะอันนี้จะเป็นพวกรองรางเก็บกระดาษนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรางเก็บกระดาษ
ราง กระดาษ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง ระวัง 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 ไอ้โพสระวัง เออ ไป มันก็จะเป็นยางที่แพ็คแล้วนี่ก็เป็นรถเข็นกระดานนะครับ อ่าคุณพอสมาอ่านให้ดูหน่อยครับ นี่พัดลมใหญ่
พัดลมใหญ่
อ่าคุณพอสมาอ่านให้ดูหน่อยครับ อ่านตรงนี้
ครับ ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่านว่าอะไรครับ
โอโอพาน โอภาส
อันนี้
มาม่า
อันนี้อะไรครับ
มาม่า ต๋อง นี กล้วย
นุก
นก
นก นกอะไรล่ะ นุก ดา
อ๋อนุกดา
ยุทธ
ยุทธ
พึง
พึง
โอ้โหลาม
รามเวียง
เวียง นี่ก็จะเป็นพวก ของคนที่ชื่อชื่อของคนผลิตนะครับ
อุ้ย ใช่ ครับ
นี่จะเป็นโต๊ะ นี่เป็นที่เตะบอลนะครับ
อืมตรงนู้นครับสนามใหญ่
ตรงนู้น ตรงนู้นก็เป็นสนามใหญ่ ตรงนี้จะไว้เตะสำหรับเล่นลูกโทษครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเป็นโต๊ะที่เอาไว้แผนกยามแพ็คยางตรงนี้
ตรงข้างนอกสามารถตรงสนามใหญ่สำหรับเอาไว้ลงเล่นแย่งครับหรือประตูมันปิด
นี่อันนี้จะเป็นประตูใหญ่นะครับ
นะครับ
อันนี้จะเป็นพวกชั่งน้ำหนักไหน
ตรงนั้นก็ประตูใหญ่เหมือนกัน
คุณพอลองชั่งน้ำหนักดูสิครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน
ติดซะด้วย ทำไมไม่เสียบปลั๊กมันติด
โอเค ขึ้นเลยครับ คุณพอสน้ำหนัก
สามสิบสอง
สามสิบสองยัน
สี่ สี่
สี่สองจุดสี่สอง นี่ก็จะเป็นพวกยาพวกอะไรพวกนี้ที่ครับที่ เขาต้องการที่จะ โอ้ เอาไว้แพ็คพวก นี่ก็จะเป็นปั๊มอะไรมาดูโต๊ะทำงานกันดีกว่า
ผมเคยมาตรงนี้ครับนี่ผม
นี่ก็จะเป็นยา นี่ ก็จะมีพวกกงกงกรรไกรคัตเตอร์ปากกา
อันนี้ที่อันนี้ที่หน้า
ไม้บรรทัดอะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้ที่หน้าของผมที่หน้าผมใช่ไหมครับ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับ
อันนี้คือที่ยาย
ใช่ นี่ก็จะมีพวกตะกร้ายางนะครับ
มียาย
นี่ มีอะไรพวกนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ มีพวกถุงนะครับ ตาจระเข้นะครับ
ห้า
พัดลม เก้าอี้ มีหลายตัว ยาง อันนี้ผมจำไม่ได้ยางอะไรแต่เคยเห็นอยู่นะ คัตเตอร์
คือผมจะบอกไว้ให้พัดลมโมชั่นใหม่คืออันนี้แหละ
เครื่องวัดความแข็ง เฮ้ย ขนมยังไม่หมดเลย มากิน มากิน
อุ้ย
เร็วๆ
กินไปเยอะ
มากันกิน มากันกิน มากิน เฮ้ย แกะ แกะ แกะ
เก๋ดีเอาเปิดยาก เป็นเป็นพัด
ถือถือชี้ชี้ ชี้ ออก ออก เร็วเร็ว แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน แบ่งกิน ให้ตากล้องกินด้วย จะไปไหน เอาหน้าก่อน หน้าก่อน เดี๋ยวผมขอเปิดพัดลมก่อนนะครับ
ร้อน
กินด้วย อืม อือหือ
ครับ
อร่อยไหม อือหือ อร่อยเลย มากินอีกดิ อืมมีพวกถุงมือนะครับปากกายาง นี่เนี่ยส่วนใหญ่อะเห็นแต่ตะเห็นจะเห็นแต่ตะกร้านะครับ วางไว้อยู่ ใช่ไหมคุณบอส
ค่ะ
เนี่ยตะกร้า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  มันต้องแบบนี้ตะกร้า นะครับเปิดพัดลม
เก้าอี้อยู่ตอนนั้นนะครับ เนี่ย
อืม
เก้าอี้เก้าอี้
อืม
แล้วก็
อันนี้จะเป็นปั๊มนะ เอาเอ็มกินมั้งดิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลาคลิป เหนื่อยมาก โอ้ ใช่ผมลืม
หืม
นี่นะครับก็จะเป็นพวกตรงนี้นะ เนี่ยเป็นพวกเครื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็ จะเป็นตู้เซฟของพนักงานนะครับ
มีหลายตู้เลยนะ ฮะ มาอึวัน
อืมใช่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก ป้ายต่างๆนะครับ สสาง สะดวกไปสสาง สะดวกสะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ถ้าไม่ทำห้าสอ อาจจะ อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ เอาก็จะ กฎระเบียบการสวม อุปกรณ์ความปลอดภัย หนึ่ง ถุงมือ สอง รองเท้านิรภัย สาม แว่นตากันนิแว่นตานิรภัย หมวกนิรภัย รองเท้าบูท ที่คลุมหมวก เอ้ย ที่คลุมผม ของผู้หญิงครับ ผ้าปิดจมูก อุปกรณ์ป้องกันเสียง นี่นะครับ ป้องกันฝุ่นจิ๋ว อะไรพวกนี้นะครับ สารเคมี นะครับโครง โรคจากการทำงาน โอเค เอามีกระดานนะครับอุ้ยเดี๋ยวผมเห็นค้อน
หยิบออกมาได้นะครับ
มันเป็นแม่เหล็กนะ มันเป็นแม่เหล็กแล้วก็จะดูดนะคะดูนะ
ดูกับโทรศัพท์ได้ไหมเนี่ย ดูกับโทรศัพท์ได้ไหม
เนี่ยมันดูดเป็นแม่เหล็กเลย
ดูกับโทรศัพท์ได้ไหม
บ้าหรือเปล่า คุณพรบอกให้ผมติดกับโทรศัพท์ เอาเร็วๆไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปบนกระดาน นะครับ อ่ะลาคลิปเลย
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายยู
อ่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
Two thousand years later.